เอาขอสบายดีทุกคนเนาะนี่ค่อยสิมาดันแรงเนาะดันให้ขึ้นพันเก้าเนาะลุยเลยเนาะ แล้วจังหวะนี้มาเทอุสโอ้โหจะท้ายมันก็เนาะโอ้ยติดเซฟ เอโตแทงไปโรเบโตคาร์ลอสเนาะว่าจะได้คาร์ลอส คาร์ลอสปัดก็มาลูมินิเกปั้นไปป้องตายเรียบร้อย แทงยาวมาตีซ่อนเนาะว่าไดตีซ่อน ตีซ่อน ตีซ่อนหักมาแล้วปั้นไปว้ายติดบล็อก ลูมินิเกไหลก็มาโซโบโซโบบิดคัลเลอร์เว้ย ไหลมาซ่อนซ่อนบิดคัลเลอร์เว้ยแบกเตือน เว้ยพวกเขาบานไหลมาโมดิดโยนยาวมาลูมินิเก ลูมินิเก เว้ยล้ำหน้า บ่ล้ำก็บ่ได้ยิง ไหลมาลูมินิเกมาที่โมดิดโมดิดปั้นไปเว้ย เชฟเซงโกไหลมาเบลเบลแทงกลับมาเชฟเซงโกเชฟเซงโกแทงกลับมาเบลเบลแทงมาเนมาเนมาแทงกลับมาเบลเบลยิงไปเรียบร้อยโอ้โหติกีตาก้าไปคุยกับลาบม่วงไป เบลไหลมาเชฟเซงโกเชฟเซงโกแทงยาวมาเนมาเนาะเนมาว่าจะไหนเนมาบิดคัลเลอร์ป้องตายเรียบร้อย แล้วจบเกมเก้าสิบนาทีเนาะตกฝาลงไปสามเม็ด แล้วเรียบร้อยขึ้นพันเก้าเลยเนาะพันเก้าเป๊ะเลย